อันนี้จะเป็นมุมหนึ่งของสถานพิมุขพิพิธภัณฑ์สถานพิมุขนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะมีประวัติของ ของบางกอกน้อยข้างในอะค่ะ จะเป็นมีเบอร์เรือโบราณอะไรเนี้ยค่ะ สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ผู้ใหญ่ร้อยบาทหรือสักประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานชื่อเต็มเขา จะมีลานออกกำลังกาย